ค่ะสำหรับ vlog วันนี้นะคะ ก็จะเป็นการไปเที่ยวน้ำตกแก้งกะอามค่ะ ครั้งแรกของคริสตันกับเอดาเลยนะคะ นี่ ตามมาเลยค่ะ
อะไรหนูร้องไห้หรือหนูดีใจ
<laughs> มีไหมน้ำแม่ เอ้ย ถ้าช่วงหน้าฝนน่ะ โอ้โห เว
เอางั้นขึ้นไปค่ะ ไปขึ้นไป
ไม่ได้ก่อนเลย
ไป
เดี๋ยวทำเลย
เอาไป
ตรงนั้น
ตรงนี้นี่
คิดต้นพับขากางเกงก่อนนะคะ อืม
สวัสดี
สวัสดีใคร
สวัสดีค่ะพี่ด้า เย็นสบายสดชื่น
กีตาร์เนด้า บ๊ายบาย
อยากนั่งตรงนี้จังเลย แต่ถ้านอนลงไปนี่โอ้ยสดชื่นมาก เฮ้ย แม่ลองเอาขาจุ่มไหม
ฮะ
แม่ลองเอาขาจุ่มไหม
แม่ไม่ได้ละค่ะเดี๋ยวรองเท้าแม่เปียก
คุณแม่ก็ถอดรองเท้าสิ
ชอบไหมลูก
เสร็จแล้วเช็ด
นี่คือน้ำตกนะคะ แต่พอดีเรามาช่วงฤดูที่มันน้ำน้อย
ทำไมอ่ะ
ก็ถ้าฝนตกเยอะๆตรงนี้จะน้ำ มีน้ำไหลฟุบๆๆๆเลย
แต่น้ำท่วมเยอะน่ะ
ก็เล่นน้ำสนุก
ว้าวตรงนี้ใช่ไหม
ลื่นไหมอะลองจับมือก่อน ลื่น อ่ะอย่าพึ่งนะนี่นะต้องจับมือแม่ก่อนลูกอย่าพึ่ง
อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง
อ่ะเห็นไหมมันมีตะไคร่น้ำเขียวๆนะคือตะไคร่น้ำอ่ะ
ถ้าพลาดนะก้นจ้ำเบ้าเลย
ลื่นไหม
ลื่นไหมลูก
ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
แต่หนูเขาก็ไม่ค่อย
ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
ตั้นเอ้ย น้องตั้นอ่ะไม่ควรลงเลยเพราะน้องอ่ะชอบทำตัวถลาย
หรอ
เออ
ชอบสไลเดอร์
เออชอบสไลด์อุ้ยนี่ไง
เอาตรงนี้อ่ะ
มีน้ำไหลนิดนึง
นั้นทำไมเป็นอย่างนี้
เฮ้ยตรงนี้เหมือนหมุนน่ะ
อ่ะ no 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 แม่
อุ้ยแต่ตรงนี้มีปลานะแม่
เฮ้ยตรงนี้
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
สองตัวน่ะสามตัวนู่น ไปนู่นแล้วหน้านู่นนู่นมันก็กินแล้วลูก
ไปเที่ยวตอนหน้าฝนบ๊ายบายค่ะ